คุณผู้ชมคะถึงเวลาแล้วที่เราจะพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา ด้วยการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS Five Step สู่การสร้างผู้เรียนให้เป็นนวัตกร 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ วันนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จัดอบรมเพื่อสร้างครูต้นแบบในพื้นที่ภาคกลาง 7 จังหวัดได้แก่ นครสวรรค์ พิจิตร อุทัยธานี ลพบุรี อ่างทอง สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา
การจัดการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันและในอนาคตในการขับเคลื่อนให้เกิดการต่อยอดและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มากที่สุด เพื่อที่จะปฏิรูปกระบวนการเรียนการสอนสู่ห้องเรียนอย่างแท้จริง เรียนดีมีความสุขอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบท่านได้กรุณามอบนโยบายไว้ จริงๆเนี่ยการเรียนการสอนของเราก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่เราเองก็ยังจะเรียนเห็นถึงความสำคัญนะครับคือการใช้การปฏิรูปการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งทางสวนสุนันทานะครับก็ได้ให้ความสำคัญสิ่งหนึ่งที่จำเป็นและสามารถที่จะใช้และเกิดกระบวนการอย่างชัดเจนก็คือ GPAS 5 Step ซึ่งเราเองก็บอกว่าเรื่องนี้เราได้ทดลองมาและได้ดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วและครั้งนี้ที่บอกว่าเป็นการต่อยอดก็ถือว่ามันสำคัญจริงๆและเกิดกระบวนการเรียนรู้ที่ชัดเจนและเกิดนวัตกรรมมากมายนะครับเราเองก็หวังว่าเราจะเห็นภาพครูได้มีนวัตกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายนักเรียนมีนวัตกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายและสู่ห้องเรียนได้อย่างจริงให้เกิดการเรียนดีมีความสุขต่อไปครับ
ต้องพลิกโฉมจากปัจจุบันเลย เนื่องจากถ้าเราย้อนหลังดูจะเห็นได้ว่าเด็กเราเนี่ยจะนั่งฟัง นั่งอ่าน นั่งท่อง เพื่อจำและเพื่อนำไปสอบ แต่สอบเสร็จแล้วเนี่ยเด็กจะลืมทันที การเรียนแบบนี้เนี่ยการที่สมองลืมไปได้อย่างรวดเร็วหรือลืมอัตโนมัติ อันนี้เป็นลักษณะที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ของสมองในส่วนของความจำระยะสั้นเท่านั้น แต่ถ้าเด็กได้เรียนโดยผ่านการคิดเอง ปฏิบัติเอง ตรวจสอบเอง แก้ปัญหาเอง แน่นอนครับ สมองในส่วนที่เรียนรู้เนี่ยที่เรียกว่า cerebrum and cortex เนี่ยมันจะบันทึกความจำทั้งหมดไว้ เป็นความจำระยะยาว นักการศึกษาของโลกชั้นนำทั้งหลาย ได้พูดมานับร้อยปีว่า การเรียนรู้ต้องเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริงเท่านั้น ผ่านกระบวนการเรียนรู้เท่านั้น ครูต้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้เท่านั้น ถึงจะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้สัมพันธ์กับพัฒนาการของสมองของผู้เรียนครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยถือว่ามีความจำเป็นมากแล้วที่เราจะต้องพลิกโฉมประเทศต้องเริ่มใหม่เพื่อประโยชน์ของเด็กทั้งประเทศครับ
การอบรมในครั้งนี้นะคะ เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาที่มีเป้าหมายในการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น นอกจากครูที่เราจะได้เป็นครูต้นแบบแล้ว สิ่งที่เราจะได้ก็คือนักเรียนที่เป็นนวัตกรค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเลย นอกจากรูปแบบการเรียนที่เปลี่ยนไปแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการสร้างสรรค์ระหว่างการเรียนรู้ซึ่งจะแตกต่างไปกับบทเรียนที่นักเรียนเคยเรียนมาค่ะ กระบวนการเรียนที่เกิดขึ้นเป็นกระบวนการเรียนที่เรียกว่า Active Learning โดยผ่านกระบวนการคิดขั้นสูง G+ 5 Step ซึ่งมีอยู่ 5 ขั้นตอนด้วยกัน ซึ่งในแต่ละขั้นตอนเนี่ยนะคะก็เป็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อม รวมไปถึงกระบวนการคิดเริ่มจากครู เพราะว่าครูต้องเป็นครูผู้สอนก่อนนะคะพอครูสอนเป็นสอนได้สิ่งที่จะตามมาก็คือผู้เรียนก็คือนักเรียนจะได้กระบวนการคิดที่มีความแตกต่างกันออกไป ซึ่งจะแตกต่างกันก็คือว่าเดิมเราเคยอยู่ในห้องเรียนก็คือคิดในกรอบนะคะ อันนี้จะเป็นการคิดนอกกรอบ ซึ่งมีขั้นตอนที่เขาสามารถนำไปเรียนรู้แล้วก็เอามาปรับใช้ได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ พอเราเรียนรู้ปุ๊บเราได้กระบวนการเราได้ขั้นตอนสิ่งที่จะตามมา ก็คือในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ
ชีวิตที่สดใส เต็มเปี่ยมไปด้วยความสดชื่น เริ่มต้นได้ง่ายๆ กับน้ำดื่มที่สะอาด ถูกสุขอนามัย น้ำดื่มซาร่า น้ำดื่มบรรจุขวดที่ผ่านกระบวนการผลิตที่พิถีพิถันทุกขั้นตอน ด้วยระบบการกรองอัจฉริยะ เทคโนโลยี ระบบการกรอง RO และระบบโอโซน ใส่ใจทุกมิติคุณภาพผ่านการรับรอง มั่นใจได้ว่า น้ำดื่มซาร่าทุกขวด สะอาดถูกสุขอนามัย น้ำดื่มซาร่าทุกหยดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า น้ำดื่มซาร่า